สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Q&A Health ที่จะนำเสนอคำตอบจากข้อเท็จจริงทางการแพทย์เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึงมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับต้นๆของโลกและในประเทศไทย นั่นคือมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรง หรือ colorectal cancer ซึ่งเป็นมะเร็งที่เราสามารถป้องกันและรักษาให้หายขาดได้ หากตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มต้น คำถามสำคัญวันนี้คือ พฤติกรรมใดบ้างที่เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ และอาการเตือนที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าเป็นแค่อาการท้องผูกหรือริดสีดวงคืออะไร การรู้เท่าทันสัญญาณเตือนและการตรวจคัดกรองอย่างสม่ำเสมอ คือกุญแจสำคัญในการรอดพ้นจากภัยร้ายนี้ครับ ส่วนที่ หนึ่ง พฤติกรรมที่เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการกลายพันธุ์ของเซลล์ที่เริ่มต้นจากติ่งเนื้อหรือพอลิปในลำไส้ ซึ่งการเกิดติ่งเนื้อมีความสัมพันธ์อย่างมากกับวิถีชีวิต การบริโภคเนื้อแดงและเนื้อแปรรูปสูง ข้อเท็จจริงคือ การบริโภคเนื้อแดง เช่น เนื้อวัว เนื้อแกะ ปริมาณมาก และเนื้อแปรรูป เช่น ไส้กรอก แฮม เบคอน เป็นประจำ ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ ขาดใยอาหารและผักผลไม้ ใยอาหารช่วยเพิ่มปริมาณอุจจาระและเร่งการขับถ่าย ทำให้สารก่อมะเร็งสัมผัสกับผนังลำไส้น้อยลง การทานผักผลไม้น้อยจึงเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญ ภาวะอ้วนและการขาดการออกกำลังกาย ภาวะอ้วนทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย และส่งผลต่อระดับฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นการเติบโตของเซลล์มะเร็ง การดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ สารเคมีจากบุหรี่และแอลกอฮอล์จะเข้าสู่กระแสเลือดและส่งผลเสียต่อเซลล์ลำไส้ ส่วนที่ สอง อาการเตือนที่ต้องรีบพบแพทย์ อาการของมะเร็งลำไส้ใหญ่ในระยะเริ่มต้นมักไม่ชัดเจน แต่มีสัญญาณที่ควรสังเกตโดยเฉพาะเมื่ออาการเหล่านี้เป็นเรื้อรัง การเปลี่ยนแปลงของนิสัยการขับถ่าย ท้องผูกสลับท้องเสีย หรือรู้สึกว่าถ่ายไม่สุดทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่คือสัญญาณที่ลำไส้ถูกกีดขวาง ถ่ายเป็นเลือดหรือมีมูกเลือดปนมา ข้อเท็จจริงคือเลือดที่ออกมาจากมะเร็งอาจมีสีแดงสดคล้ายริดสีดวง หรือเป็นสีแดงคล้ำปนมากับอุจจาระ หากพบเลือดออกทางทวารหนักไม่ควรสรุปว่าเป็นริดสีดวงเอง ควรรีบไปตรวจคัดกรอง ขนาดของลำอุจจาระเล็กลง อุจจาระมีลักษณะเป็นลำเล็กยาว หรือเป็นเส้นดินสอ เนื่องจากก้อนมะเร็งขยายใหญ่ขึ้นจนบีบทางเดิน ปวดท้องเรื้อรังและน้ำหนักตัวลดลงผิดปกติ ปวดท้องหรือปวดหน่วงท้องน้อยอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับน้ำหนักตัวลดลงโดยไม่มีสาเหตุ ส่วนที่ สาม การตรวจคัดกรองเพื่อชีวิตหรือ screening เนื่องจากมะเร็งลำไส้ใหญ่เริ่มต้นจากติ่งเนื้อ การตัดติ่งเนื้อทิ้งก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็งคือวิธีป้องกันที่ดีที่สุด อายุที่ควรเริ่มคัดกรองคืออายุ สี่สิบห้า ปี คืออายุที่แนะนำให้เริ่มการตรวจคัดกรองในคนทั่วไป วิธีการตรวจคัดกรองที่แม่นยำที่สุดคือการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ หรือ colonoscopy ซึ่งสามารถตรวจพบติ่งเนื้อและตัดทิ้งได้ทันทีในการตรวจครั้งเดียว สรุปและ Take away เพื่อสรุปข้อเท็จจริงสำคัญเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งลำไส้ใหญ่มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรม การกินเนื้อแดงหรือเนื้อแปรรูปสูง และการขาดใยอาหาร อาการเตือนสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงของนิสัยการขับถ่าย และถ่ายเป็นเลือดที่ไม่หายไป การตรวจคัดกรองด้วยการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ หรือ colonoscopy ตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นวิธีป้องกันและรักษาที่ได้ผลดีที่สุด ถ้าเนื้อหาตอนนี้เป็นประโยชน์และคุณมีคำถามอื่น ๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ตามหลักข้อเท็จจริงทางการแพทย์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Y N J Q and A Health เพื่อไม่ให้พลาดทุกคำตอบจากเรา และหากคุณหรือคนในครอบครัว มีประวัติมะเร็งลำไส้ใหญ่ หรือมีอาการเตือนที่กล่าวมานี้ ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อวางแผนการตรวจคัดกรองโดยเร็วที่สุดครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ